อะไรนะ
ป๊าป๊าจำได้ ป๊าป๊าจำได้เป็นด้วย
อืม
รู้ไหมกี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่ตังๆเกิดอยู่ประเทศเวียงจันทน์กี่ชาติแล้วเนี่ย
มันไปดึงอีกท่าไหนก็ไม่รู้ ไปขยับไม่ได้ก็ยังงงเลย
ดีนะมันไม่กระดอนออก
ป๊าป๊า ป๊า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 ต่อไปแล้ว
แต่ตังไม่ทำพังอีกต่อไปแล้ววะติ
ใครเป็นคนทำพัง
มาต่อไป
แม่ทำพังเอาสรุปแล้วตังๆไม่ได้ทำพังสิ
ใช่ ใช่
ไม่ได้เอาหมาขึ้นไปให้ขึ้นมาสิ
ความเจ๋งทำให้ ข้าวไล่รถ
อ่ะขึ้นรถครับ เอาขึ้นแม่ไป ให้ยัง เออ อย่าเล่นครับเดี๋ยวไฟใช้เจ้าของพังดิ
แม่ปัง
ขึ้น ขึ้นเลยดิ ลีลาอีกขึ้น
ไม่ต้อง120 โล เนาะ สรุปพรุ่งนี้เขาก็มีงานอีกเลย ทำกระทงไหมพรุ่งนี้ ว่าน้ำหนัก120ก็เครียดเนาะ
วันนี้ไปไหน วันนี้ไปไหน
พรุ่งนี้ป้าป๋าจะพาตังๆไปยอยจะชงครับ
แล้วก็
ข้างบนครับ
เราต้องตรงนู้นเหรอ
อ๋อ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 
บีบี
ลอยกระทงไหนร้องเพลงลอยกระทงดู
ลอยกระทง ป๊าป๊าไปลอยกระทงที่ไหน
ที่ตำบลครับ
ที่ตรงนู้นเหรอ
ใช่ครับ
มา คน
ตาตังอยากได้กระทงไหมเดี๋ยวแม่ทำให้
ได้
อยากได้
ก็ จะระบายสีตาตรง
เออระบายสีกระทงด้วย
ใช่
อู้ตาตังระบายเป็นไหม
ก็เราจะให้ระบายกระทง
อืม
จะไปที่ในห้องน้ำ
ฮะ
จะไปที่ ในห้องน้ำ
ตาตังปวดฉี่ในห้องน้ำ
ใช่
มันเกี่ยวอะไรกับลอยกระทงอ่ะตาตังระบาย <coughs> ตาตังระบายสีกระทงแล้วปวดฉี่ใช่ไหม
จะ ที่
อืม
จะที่ดังนี้
เออฉี่อย่างนี้ ไปนั่งในห้องน้ำเหรอ
ใช่
โอ้เก่งมากลูก
ดังในห้องน้ำนี้
อ๋ออย่างนั้นโอเค
จุฬา
เวลาเราปวดฉี่เราก็ต้องเข้าห้องน้ำเข้าใจไหม
ต้องจะต้องจะกลางออกทาง
เออ โอ้
จะต้องใช้ตลาดไหน
โอเค
ต้องใช้ที่อันแรกได้
โอ้ดี
จะใช้ที่บ้าบ้า
อืมใส่เองเหรอ
ใช่
โอ้เก่งอ่ะ